สวัสดี FC ทุกท่านวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของเตารีดกันสักนิดนึงนะครับวันนี้เราก็ได้ทำการซื้อเตารีดเข้ามา1ตัวนะ พอดีเด็กๆเขาบอกว่าอยากได้เตารีดที่ รีดผ้าแล้ว ให้ความเงาว่างั้นนะเขาจะเอาเทียนมาลงอะไรของเขานะเขาก็เลยให้สั่งเตารีดเข้ามานะเดิมทีเตารีดตัวนี้เป็นของเดิมที่ใช้อยู่นะมันก็จะเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้เขาบอกว่ามันรีดผ้าแล้วมันไม่เงา เหมือนกับว่าเขาลงเทียนลงอะไรแล้ว เทียนมันจะมาอุดตามร่องพวกนี้ นะอันนี้มันเป็นรูน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตรงนี้เด็กๆเขาไม่ชอบเด็กๆเขาไม่ชอบนะเตารีดทรงนี้นะ ทีนี้เราก็เลยทำการสั่งแบบนี้เข้ามาซึ่งเป็นเตารีดแบบพื้นเรียบนะราคา ก็พอฟังนะไม่กี่ร้อยนะไม่กี่ร้อยนะทีนี้พอเราทำการสั่งเข้ามาวันนี้เราก็จะ รีวิวให้ทุกท่านได้ดูนะถ้าหากว่าทุกท่านเห็นเตารีด เตารีดที่อยู่ในทรงลักษณะแบบนี้รูปทรงแบบนี้นะ ที่เห็นรูปทรงแบบนี้เลย นะไม่ว่าจะเป็นของแบรนด์ไหนก็เหมือนกันนะ มันน่าจะมาจากโรงงานเดียวกันนะถ้าเป็นทรงแบบนี้เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะ มันน่าจะเหมือนกันทุกแบรนด์แหละเพียงแค่ว่ามันออกมาจากโรงงานเดียวกันมาแปะโลโก้คนละแบบเฉยๆนะมันก็จะ รูปทรงนี้นะ หน้าตาก็นี่ ขนาดนี้ ประมาณนี้นะทุกท่านนะ สินค้าก็มีมอก.เหมือนกันนะอันนี้เขาเรียกว่าเขาเขียนไว้220โวลต์ นะ50เฮิรตซ์ 1,000 วัตต์นะ AC นะก็ 1,000 วัตต์นะความร้อนนะก็จะสามารถปรับระดับ ความร้อนได้ประมาณ6ระดับนะ6ระดับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยมันจะมี6ระดับนะ ทีนี้ สายไฟที่ได้มาก็ยาวประมาณเมตรนิดๆนะครับเมตรนิดๆนี่แหละนะสายไฟยาวประมาณเมตรนิดๆนะแล้วทีนี้ตรงนี้จะเป็น ปลั๊ก3ขานะเวลาที่เรา ซื้อของพวกนี้มาเราต้องซื้อปลั๊กที่เป็นลักษณะ3ขาแบบนี้ด้วยนี่ปลั๊ก3ขา3รูแบบนี้นะเอามาใช้งานนะทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบดูดีกว่านะว่า เวลาที่ เราต่อสายไฟเข้าไปแล้วเราเปิดไว้สักระดับ3นะมันจะใช้เวลากี่นาที นะจะใช้เวลากี่นาทีในการ ตัดไฟว่างั้นนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวขออนุญาตเสียบปลั๊กแป๊บหนึ่ง อันนี้เราเปิดไว้ระดับ3นะเราก็รอดูนะรอดูว่าไฟมันจะดับเมื่อไหร่ นะมันจะใช้เวลานานแค่ไหนนะ ตรงนี้นะครับรอดูปั๊บ นะ มันจะร้อนเร็วร้อนช้านะครับแค่ไหนแต่เรื่องของน้ำหนัก ตัวนี้หนักกว่านะตัวเล็กนี่หนักกว่า นะแต่ตัวใหญ่นี่เบานะครับทุกท่านนะน่าจะหนักประมาณ เดี๋ยวดูให้นะ หนักเท่าไหร่เอ่ย อยู่ไหนเอ่ยมองไม่เห็น มองไม่เห็นนะไม่ได้ดู ตัดหรือยังไฟยังไม่ได้ตัดนะ ตรงนี้นะกำลังหาอยู่ว่า ไอ้มันน่าจะหนักโลกว่าๆนี่แหละนะครับโลกว่าๆนะ เท่าที่จับดูนะ หนักอยู่ประมาณโล2โล3นี่แหละนะครับทุกท่านนะ ตอนนี้มองที่กล่องมองไม่เห็นเลยนะ หรือว่าอาจจะสายตาไม่ดี <laughs> นะเอาไม่เป็นไรแต่ว่ารู้สึกว่ามันหนัก หรือว่าเด็กๆอาจจะไฟดับไปแล้วนะก็ถือว่าไม่นานนะครับไม่นานลองรีดดูนะ ไฟดับไปแล้ว ร้อนเร็วร้อนเร็วก็ถือว่าร้อนเร็วอยู่นะครับทุกท่านก็ถ้าหากว่าใครจะไปสั่งซื้อนะครับมาใช้ก็ถ้ามันเป็นรูปทรงแบบนี้นะถ้ามันเป็นรูปทรงแบบนี้ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับที่ราคามันถูกมันน่าจะมาจากโรงงานเดียวกันนะครับมันน่าจะมาจากโรงงานเดียวกันแหละนะเพียงแค่ว่ามาติดสติกเกอร์คนละแบรนด์คนละยี่ห้อเฉยๆนะครับเอาละคลิปนี้ก็ รีวิวให้ดูเพียงเท่านี้นะครับอันนี้ร้อนแตะไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ปิดไฟแล้ว นะปิดตรงนี้ปิดตรงนี้ก็เลื่อนมาสุดตรงนี้นะ เอาตามนี้เลยนะครับน้ำหนักก็ถือว่าหนักเด็กๆอาจจะชอบตรงที่ว่ามันหนักนี่แหละทุกท่านเพราะว่า เวลาที่กดลงไปกับตัวผ้าเนี่ย เราไม่ต้องไปใช้น้ำหนักมือเยอะเพียงแค่ว่าเราจับถูๆไถๆไปเฉยๆนะด้วยน้ำหนักของตัวเตารีดเองมันจะทำให้มันกดลงไปเนื้อผ้านะครับทุกท่านก็เอาเด็กๆชอบแบบนี้ก็ จัดมาให้แบบนี้นะครับทุกท่านนะเอานะครับคลิปนี้จบไว้เท่านี้สวัสดี FC ทุกท่านครับ